สวัสดีครับ พาทุกท่านมาพบกับสุดยอดโคมไฟใต้น้ำสระว่ายน้ำครับ แอล อี ดี Slim เป็น Black Stainless นะครับ สแตนเลสสีดำเกรด สามหนึ่งหก แอล นะครับ ยี่ห้อ Hotook ครับตัวนี้ ตัวนี้เทเรซินเต็มครับ กันน้ำดีมากนะ ตัวนี้ หลอดไฟ แอล อี ดี ที่อยู่ข้างใน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หลอดนะครับ ตัวนี้ส่องสว่าง หนึ่งร้อย ลูเมนต่อวัตต์นะครับ มุมการส่องสว่าง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้สายเคเบิลนะครับที่ให้มาด้วยยาว สี่ เมตรนะครับการติดตั้งก็ติดตั้งง่ายๆครับ สวมเข้าไปในท่อสี่หุนได้พอดีเลยนะครับ ถ้าเป็น ท่อเดินท่อหกหุนไว้ก็จะใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้ มีปุ๊กมาด้วยนะตัวนี้หนาเพียง เจ็ดจุดห้า มิลเท่านั้นเองนะครับ บางเฉียบเลยนะครับ ด้านหลังครับตัวนี้ก็จะมีตัว O-ring มาด้วยนะครับ ตัวนี้ สามารถสวมเข้าไปในท่อสี่หุนได้เลยนะครับ